น่าจะออกแปดห้าตรงๆปกติ บนล่างอันนี้ของเมื่อวาน นะครับสำหรับพวกที่อยู่ในแนวทาง อาจารย์ก็บอกว่าเน้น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  แปดห้าห้าแปดนี่แหละนะก็จวดจ้าดกันมาบนมาล่าง ต่อไปนะครับฮานอยของวันนี้ นะครับของวันที่สิบสอง เป็นหา เน้นห้าศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับวิ่งรูดห้าเน้นห้าศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับนะ นอยที่เน้นนะครับก็คือปกติและ วี ไอ พี เด้อนะปกติและ วี ไอ พี นะครับปกติและ วี ไอ พี นี่คือฮานอย แมนจ้า ออกกรผ้าจวดหนูลงไปตอนนี้เลิกแล้วคือบ่รายงานนำนะครับรายงานกดไปจะมีสามขีดบอกว่ารายงาน โปรไฟล์เขาบอกว่า ต้มตุ๋นหลอกลวงหรือสแปมอะไรก็รายงานไปนะครับเนี่ย นะคือกลุ่มมิจฉาชีพเลยเด้อพี่น้องเนี่ย เนี่ย คนนี้นะเอารูปอาจารย์ไปแต่รูปอาจารย์นั่นแหละนะ แต่ชื่อของเขาเนี่ยมันเป็น ชื่อภาษาอังกฤษนะเดี๋ยวอาจารย์จำไม่ได้ แต่เอารูปผู้หญิงอ่ะมาเป็นโปรไฟล์ นะ ปลอมของอาจารย์ทุกอย่างเลยนะ ตั้งแต่เพจแรกเนี่ยจนมาเพจปัจจุบันเนี่ย นะครับตั้งแต่ปี สามปีปลอมอาจารย์มาสามปีคนคนนี้ตั้งปีปีหกสามไหม นะออกกรเอ่อกรกสิน เอฟ ซี นะตั้งแต่ปีหกสามไอ้คนคนนี้จนมาถึงปีหกเจ็ด นะครับ นะฝากไปรายงานหน่อยนะครับ นะต่อไปลาวนะครับลาวรัฐบาลนะครับ เอา อาจารย์พิมพ์ผิด เออวิ่งรูดสี่โอ้ยเดี๋ยว ไตไตไต พิมพ์พิมพ์รูดผิดเด้อฟังปากเอาเด้อพี่น้องอาจารย์ไม่ได้ทวนไม่ได้ดูไหม <laughs> พิมพ์วิ่งรูดสี่เด้อแต่เป็นเป็นรูดหนึ่งแต่ว่าวิ่งรูดสี่เด้อ อาจารย์ไม่นะ นะครับวิ่งรูดสี่เด้อแต่แต่เดี๋ยว ไม่ได้ทวนไหม <laughs> อันนี้สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะครับเอ่อ สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะสามตัวเจ็ดสี่หนึ่ง รูดสี่เด้อพี่น้องแต่ว่าไฟล์ภาพมันเป็นหนึ่ง นะครับพอดีมามา มาธุระ รีบรีบมาทำธุระ ที่อำเภอก็เลย ไม่ได้ทวนนะ วิ่งรูดสี่นะพี่น้องวิ่งรูดสี่นะ <laughs> อ่าหนึ่งไม่ใช่เออถ้าใครจะเอาหนึ่งก็ก็ก็ได้เหมือนกันเพราะอาจารย์ โฟกัสที่สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะครับหนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะเพราะยังไม่ได้ยังไม่ได้ให้ที่ไหนเนาะเพิ่งจะไลฟ์เจอ นะครับประมาณนี้ รัฐบาลนะครับใครยังไม่เห็นนะน่าจะเห็นหมดแล้วในกลุ่ม นะไม่ว่ากลุ่มไลน์กลุ่มเฟซนะใครยังไม่เห็นรัฐบาล นะครับ นะ ทำคลิปให้ก็ยังไม่ลบนะครับนะ ตัวเด่นเงินล้านอาจารย์ ให้วิ่ง สองและสามนะครับซึ่งมันก็เดินดี นะครับซึ่งมันก็เดินดีอยู่ นะครับงวดเมื่อกี้ให้ห้าและสี่เนาะสี่และห้า มันออก บนและมันออกบนทั้งหมดมันออกห้าสี่สี่เนาะ งวดก่อนนั้นให้ห้าและสี่มันออกห้า ห้าเจ็ดห้าแปดแปดห้าไหม อืม มันก็มายาวๆแบบยาวๆอยู่นะครับอ่ะ งวดนี้นะครับรัฐบาล เดี๋ยวทวนทวนอีกทีหนึ่งเนาะ อ่า งวดที่แล้วให้สี่และห้านะครับ มันออกห้าเอาไปวิ่งเนาะ มันก็ไปห้าสี่สี่นะครับงวดก่อนโน้น ส่วนโน้นก่อนโน้นมันให้น่าจะห้าและสี่เนาะวันที่สิบหก นะ สิบหกมันออกห้ามันออกห้าเจ็ดและแปดห้านะครับมาบน นะ มาเง่าอยู่พี่น้อง แต่พฤศจินี่ก็เง่าคือกันนะ นะให้สี่ห้ามันก็ออกหนึ่งสี่นะเก้าเก้าศูนย์หนึ่งสี่ อ่างวดนี้นะครับ นะ สองและสาม เนี่ยสองและสาม นะครับ น่าจะเห็นหมดแล้วเนาะหลักหน่วยของอาจารย์ได้เจ็ดแปดเก้า เอ้ยไม่ใช่ ห้าหกเจ็ดเออห้าหกเจ็ดนะทุกทีมันเจ็ดแปดเก้านะงวดนี้ได้ ไปตามนี้นะครับวันที่สิบเจ็ดนะได้ห้าหกเจ็ดนะครับ ได้ห้าหกเจ็ดนะครับสองห้าสองหกสองเจ็ดสามห้าสามหกสามเจ็ด อาจารย์ชอบนะครับ สองห้าห้าสองสามห้าห้าสามเด้อ เพราะมันมันมันได้เลขบ้านใหม่ นะครับและอาจารย์มาเปลี่ยน ย้าย วันที่ห้า <laughs> วันที่ห้า ย้ายภูมิลำเนาย้ายปลายทางวันที่ห้าทำอะไรวันที่ห้า นะเลขบ้าน ห้าสาม <laughs> ก็เลยจัดหาสามสามหาหลาย นะครับอันนี้คือ ฟังเอา นะครับ แต่เริ่มแรกที่อาจารย์เคยเคยไลฟ์ครั้งแรก มันเป็นเลขฝันนะครับอาจารย์ก็มันเป็นฝันฝันเห็น เหมือนหนึ่งไหม อาจารย์ก็ไม่ประมาทก็เลยจัดเป็นหนึ่งสองหนึ่งสามประมาณนี้หนึ่งสองหนึ่งสาม เอาเลขเด่นของตัวเองนี่แหละไปใส่ นะครับ เนาะประมาณนี้แหละ นะครับ ก็เหมือนงวดที่แล้วเนี่ย ที่อาจารย์ซื้อเหมือนกับฝันรถตัวเองอาจารย์ก็ลงลอตเตอรี่ให้ดูอยู่ว่าทะเบียนเจ็ดแปดเก้ามันออกแปดเก้า แต่วันหวยออกเนี่ย รีบ นะครับ เหมือนมันเตือนเราเนี่ย ก่อนหน้านั้นน่ะ สิไปหน้า <laughs> ไปไปเจอเต่าไหมพี่ ก็เลยจับว่าจะไปปล่อย นะเอาใส่ ใส่กระมังไว้ หาไม่เจอไหม ว่าใครเอาไปปล่อยก่อนเนาะวะ มันไปซ่อนอยู่ตรงใต้ทะเบียนรถ เออก็บอกว่าสงสัยรถ จะออกป้ายทะเบียนเลขจะออกป้ายทะเบียนก็บอกคนอยู่ก็ออกจริงๆแปดเก้าแล้วก็วันหวยออก รีบ นะครับไปเฉี่ยวกับขอบประตูในใน คิ้วล้อมันนะครับ ก็ ออกแน่นอนเลยทะเบียนรถ อ่า มาจริงๆนะครับก็ อันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าเป็นเลขฝันก็คือหนึ่งแหละนะครับเลขฝันเนี่ย นะครับลองเอาไปพิจารณาดูนะ ประมาณนี้แหละเนาะ ใครยัง ไม่เห็นอะไรนะครับใครยังไม่เห็นอะไร เข้าอาจารย์ให้เข้าได้คือกลุ่มเฟซเด้อพี่น้องนะกลุ่มไลน์เนี่ยบางที มันก็เข้าแล้วก็คือเข้าเลยออกแล้วไม่รับเข้าเนี่ย อ่าคือพวกที่เข้านั่นก็คือที่ซื้อเสื้อมงคล นะครับ นะ กับอาจารย์แล้วก็กระเป๋า อ่า ดูดซับนะครับออกกรพลังเลขสี่สองแปดเก้าที่อาจารย์จะทำให้นั้นนะ พวกนั้นเข้า ตอนนี้อาจารย์มาอยู่ที่ ต่างจังหวัดก็เลย มันมันไม่ได้โคกับ บริษัทผลิตนะครับนะในการจัดส่งมันอาจจะยาก นะครับก็เลยบ่บ่ได้เห็ด ได้ลอตเตอรี่สองใบแปดเก้าค่ะใต้ดินยี่สิบบาทนะ ฝันว่ามีหนึ่ง <laughs> ฝันเจอแต่เด็กเนี่ยพี่น้อง นะเด็กก็คิดว่าต้องเป็นหนึ่ง คิดว่าประมาณนี้เพราะเราเราได้เลขเด่นของเราคือสองและสาม และที่สำคัญอาจารย์ก็เลย มันเป็นมันตรงกับ วันนี้น่าจะเป็นวันเด็กด้วยเนาะเออ ใช่ไหม วันนี้วันที่เท่าไหร่สิบสองแม่นบ่ วันเด็กเนาะ เขาจัดกันวันเด็กไหม อาจารย์ก็เลยซื้อสิบสองสิบสามแล้วก็ หวยออกวันที่สิบเจ็ด ก็เลยโยงซื้อลอตเตอรี่สิบเจ็ดไว้ด้วยนังนะ มันเป็นงวดแรกของปีเห็นไหม นะครับมันเป็นงวดแรกของปีก็เลยเลยเอาฝันมาใส่ แต่เลขสูตรก็ก็ตามนั้นนะครับก็ตามใบฟ้านั่นแหละ กับบ่ฮู้ว่า <laughs> ระหว่างฝัน นะครับกับสูตรอันไหนมันจะมาแต่สูตรมันก็เลขเด่นมันก็มาดีก็เลยจับมามาใส่กัน กับบ่ฮู้ว่าด้วยความบังเอิญหรืออะไรก็ไม่รู้หรอก นะวันเด็กมันก็สิบสองสิบสามแต่เขาจัดเนาะตามโรงเรียนต่างๆเขาจัดวันนี้วันที่สิบสอง นะ แต่วันเด็กจริงๆพรุ่งนี้วันที่สิบสามเนาะ อาจารย์ก็เลยเอามาจัดสิบสองสิบสามเนี่ย ผมคิดว่า <laughs> เออ แล้วมันตรงอะไรอย่างนี้แต่ก็เลยก็ได้ซื้อลอตเตอรี่ให้ให้ตั้งแต่ไลฟ์ไลฟ์สดแรกๆนั่นแหละลอตเตอรี่สิบสองสิบสามหรือสิบเจ็ดนั่นแหละ นะครับอืม ขอฮานอยหน่อยค่ะเอาหมด อาจารย์ให้หมดเลยดิ ฮานอยลาวรัฐบาล ให้แล้ว <laughs> มีแต่สิ้นสุดแล้วล่ะนะครับ อืม นะประมาณนี้เนาะนะประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาเสร็จแล้วล่ะรถนะเอารถเอารถมาล้างนะครับประมาณนี้เด้อพี่น้องนะ ลองลองไป ไปจัดเบิงเด้อ ลองพิจารณาเบิงนะครับ แล้วก็ซื้อหลายอยู่นะครับสิบหนึ่งสองหนึ่งสาม หนึ่งสองมันเป็นวันเกิด ของอาจารย์ด้วยนะ <laughs> นะครับ ก็เลยอยู่ประมาณนี้แหละที่เล่นเนี่ยหนึ่งสองหนึ่งสามห้าสองห้าสาม นะครับประมาณนี้แหละที่เล่นหนักๆนะ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นก็อืม คงจะประมาณนี้เนาะอ๋อขอแค่นี้ อาจารย์ลงให้ไปหมดแล้วนี่ นี่เชอีกอาจารย์ก็ให้ไปแล้วนี่เชอีกอาจารย์ให้ห้าเก้าห้าหก นะครับวิ่งรูดห้า เนาะ ประมาณนี้เนาะ ลาวอาจารย์ให้สี่ นะครับวิ่งรูดสี่เน้น หนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งสามตัวเจ็ดหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะ ประมาณนี้เนาะไปเทียบเคียงเอานะครับ นะ คงจะประมาณนี้ขอทุกคนโชคดีนะครับร่ำร่ำรวย